สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปสอนการตั้ง keyword ช่องนะครับ หลังจากที่เราสมัครช่อง YouTube เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่รูปภาพหน้าปกภาพโปรไฟล์เสร็จเรียบร้อย ต่อมานะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการตั้ง keyword ช่องครับนะครับผม ให้เพื่อนๆนะครับ ไปที่เว็บไซต์ YouTube นะครับ จากนั้นเลือกบัญชีที่เราเพิ่งสร้างนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปโปรไฟล์ตรงมุมขวาบนนะครับ เลือกคำสั่ง YouTube Studio Beta นะครับผม เมื่อเข้ามาในหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูทางด้านซ้ายมือนะครับ ตรงรูปเฟืองตรงนี้ก็คือการตั้งค่าให้เราคลิกเข้าไปนะครับ เลือกแท็บคำว่าช่องนะครับ แล้วก็จะมีแท็บพื้นฐานตรงนี้นะครับ ตรงส่วนนี้จะเป็นชื่อช่อง YouTube ของเรานะครับผม ต่อมานะครับ ในช่อง keyword นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการเพิ่ม keyword ช่องนะครับผม การตั้ง keyword ช่อง YouTube ของเรานะครับ ก็จะทำให้คนค้นหาช่องได้ง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็ยิ่งถ้าเราใส่คำที่คนค้นหาเยอะๆนะครับ โอกาสที่คนอื่นจะเจอช่องของเราก็จะมีโอกาสเจอสูงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นคำที่เราตั้งเป็น keyword นะครับ ก็จะต้องสอดคล้องกับเนื้อหาในช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับผม อย่างเช่นถ้าเพื่อนๆนะครับทำช่องเกี่ยวกับปลากัด keyword ช่องเพื่อนๆอาจจะตั้งเป็นคำว่าปลากัดสวยงาม หรือไม่ก็การเลี้ยงปลากัดประมาณนี้นะครับผม แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า keyword ที่เราตั้งนะครับ มีคนค้นหาเยอะนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับผมเพื่อนๆอาจจะต้องใช้เครื่องมือนะครับ ในการทำ SEO ของ YouTube นะครับ หรือว่าค้นหาคำที่คนค้นหาเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากชื่อเครื่องมือฟรีนะครับ ที่ใช้ค้นหาคำฮิตนะครับสำหรับทำ keyword ช่อง YouTube นะครับผม เพื่อนๆก็สามารถดูได้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ เมื่อเราใส่ keyword เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เลือกประเทศนะครับ เลือกเป็นประเทศไทยนะครับผม เมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดที่คำว่าบันทึก ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการใส่ keyword ของช่อง
Okay.
YouTube นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเพื่อนๆอย่าลืมติดตามกันนะครับ ผมจะสอนวิธีการยืนยันตัวตน สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งสร้างช่อง YouTube ใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
I love you.